เดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท ศาสตร์แห่งองค์จักรีภูมิพล สู่ไพร่ฟ้ามาเป็นผลิตผลสร้างคน คนสร้างงาน สองมือเราจะก่อ หัวใจเราจะเกี่ยว ประสานกลมเกลียวศาสตร์พระราชา แผ่นดินทองพืชผลนานากสิกรรมรักฟ้ารักดิน
อ้าวคุกกี้พี่เอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ๋อ แนะนำสวนหน่อยครับเนี่ยมีหลายไร่ไหมนี่
ตอนนี้สวนนี้เพิ่งซื้อมาได้อยู่ ประมาณเดือนหนึ่ง
140
ร้อย ประมาณสามเท่าไหร่
ร้อย 140ตารางวา
140 ตารางวา
<laughs> หนึ่งงานกับ 40
หนึ่งงานกับ40 ครับ
ตารางวา
ครับ
อืม
ก็ พอดีได้มีโอกาสที่อยู่ใกล้น้อง ก็เลยรีบซื้อไว้เพื่อที่จะ อาจจะทำไว้เพื่ออนาคต
จริงๆเป็นสวนตามพ่อไปอะ
สวนตามพ่อเคยไงฮะ
<laughs> พ่อไปอยู่ไหนก็ตามไปอยู่นั่น
อ่ะ
ก็คือพ่อเราเอง
ใช่ครับ
ใช่ใช่
พ่อมาอยู่ตรงนี้
ใช่เมื่
ใช่
อ๋อ
อก่อนพ่ออยู่กันถล่มแล้วก็ไป
อืม
ครับ
ทำสวนที่กันถล่มตรงนั้นอยู่สามแปลง
อืม
อืม
ทีนี้พ่อมาอยู่กับน้อง
ฮะ
อืมก็เลยตามมา
ก็เลยตามมาก็เลยมาทำสวนด้วย
อืม
ก็เลยตั้งชื่อว่าสวนตามพ่อ
ตามพ่อคือพ่อเราเอง
<laughs>
พ่อเราเอง
แล้วก็พ่อหลวงด้วยแหละเนาะ
พ่อเราใช่ครับใช่
พ่อหลวงด้วย
อ่ะแล้วชื่อพิชยดา
อันนี้ เป็นชื่อลูกสาวลูกสาวครับชื่อ คนโตเนี่ยจะชื่อยาดา คนเล็กจะชื่อพิชยาก็เลยเป็นสวนพิชยาดา
อ๋อ
รวมกันครับ
ครับ อันนี้ฝีมือเขียนป้ายในครูกี้
ครับผม
โอ
โดย้ใช้ศาสตร์และศิลป์นิดหน่อย <laughs> ใช้เทคโนโลยีช่วย
เป็นครูสอนศิลปะด้วยป่ะหรือว่า
ไม่ครับแต่ศิลปะนี่เรียนมาตั้งแต่มัธยม
อืม
เป็นความชอบ
ชอบชอบ
ครับ
เกิดเป็นสายศิลป์มาเลย
รวมแล้วมีที่กี่สวนนะเนี่ย กี่แปลง
อ่า
สามสี่แปลงที่สี่
แปลงที่สี่ครับตอนนี้
โอ
แปลง้ที่สี่แปลง
ที่ทำ
ครับ
ครับ
อือหือ
แปลงแรกก็ สวนคำแก้ว
ครับ
สวนคำผ่อง
อ่า
ครับแล้วก็สวน
นาหนองบัว
นาหนองบัว แล้วก็สุดท้ายนี่มาสวนพิชยาดา นะครับ
อ๋อ ครับ ที่กันทลมนี่มีสาม
ใช
ครั่บ
และที่บ้านหนองโครกก็มีอีกหนึ่ง
อ๋อใช่อันนั้นบ้าน
อันนั้นก็คือ ใช่ครับ
อือหือ
คือบ้านที่อยู่จริง
ที่อยู่ครับ
ใช่ใช่
ๆอย่างนี้แล้วก็ขับรถจาก ตัวบ้านนี่คือเมืองศรีสะเกษ
ใช่ครับ
ใช่
ไปกันทลมกี่กิโลอะ
40 วาโล
40
มาที่นี่
ประมาณ 42มานี่ก็42
เท่ากันน่าจะเท่า
อ๋อ
หมายถึงว่าไปคนละทางแต่ห่างประมาณ40
กันครับ อ่า ครับ
อืม
อืม
กันทลมก็ไปก็40กว่าแล้วมาบึงบูรนี่ก็40
ก็ถือว่าสวนไกลบ้านนิด
ครับ
ไกลไกล
ไกลถือว่าไกลอยู่ครับแต่ด้วยใจรักก็มา
ๆเอา แต่ ใจรัก <laughs> ครับเอาเวลาที่ไหนละฮะข้าราชการเนี่ย
<laughs> ก็หลักๆก็เสาร์อาทิตย์นะครับก็เสาร์อาทิตย์ที่เราว่างนะ
เสาร์อาทิตย์ อ๋อ ฮะ
หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์อะไรเราก็
เข้าสวน
เคลียร์เข้าสวน
<laughs>
สมัยก่อนเลยไปทำอะไรเสาร์อาทิตย์นักขัตฤกษ์
ทุกอย่าง สมัยก่อนก็อยู่บ้านก็ทำสวน
ดูหนังฟังเพลง
ในบ้านรอบๆบ้าน
ครับ
แล้วก็ดูหนังฟังเพลงผ่านไปวันๆ
แล้วทำไมถึงมาสนใจทางนี้
จริงๆแล้วก็ ขอบคุณสื่อของเปียกนั่นแหละเป็นหลักตอนแรกผมไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่ก็คือเขาเป็นคนที่ดูแลมาตลอด
อ๋อ
ดูสื่อแล้วก็เลยเขาก็มาเริ่มมาถ่ายทอด
อืม
มา
ทั้งชักทั้งจูง
ทั้ง
ลาก
<laughs> ลาก
<laughs> ลาก <laughs> ลากมา
เออ
ก็
แต่จริงเขามีอยู่มีความขยันอยู่ในตัวแล้วชอบอยู่ในตัวอยู่แล้วแหละเพียงแต่เขายังไม่เห็น
มันก็ ใช่ เพียงแต่ เราหา
ครับ
อืม
จุดยืนเรายังไม่เจอหรือว่าหาความชอบเรา ทีนี้สุดท้ายก็มาสักอายุขึ้นมาสัก45เราก็เริ่มว่า
ตอน
ใช่ก็คือเราพยายามดูสื่อพวกนี้มาเรื่อยๆก็เลย ก็เกิดจุดประกาย
ครับ
ขึ้นมาแล้วก็เนาะความยั่งยืนของเราก็คือ อาหาร นะสวน นะความสุขอะไรเนี่ยคนเรา
อืม ครับ อืม
นะในที่สุดก็เลย
แต่เขาบอกว่าจริงๆข้าราชการความมั่นคงก็คือมีเงินเดือนมี หลักประกันในความเป็นราชการเนาะรักษาฟรีผู้เจ็บป่วยลูกเรียนฟรีอีก
ครับ ครับ
อันนั้นมันก็มั่นคงไม่พออะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นก็คือเป็นส่วนเขาเรียกว่าอะไรล่ะมันเป็นอันนั้นกำไรชีวิตอีกส่วนหนึ่ง
ครับ
แต่ความสุขจริงๆก็คือในจุดตรงนี้
อืม
ครับ
อันนั้นเป็นหน้าที่
นะ
<laughs> อันนี้คือความชอบ
ใช่
ฮะ
<laughs>
ครับ
แต่นี่ก็คือว่า เราไม่ต้องรอเกษียณแล้วมาลงมือทำ
ใช่ครับใช่คือเราแบ่งเวลามาเลย
ลงมือ อ๋อ
ครับคือถ้าเราคิดว่าเราจะทำหลังเกษียณเนี่ย จริงๆคนเราเนี่ย ร่างกายเราเนี่ย50 55ขึ้นไปเนี่ยน่าจะเริ่มหมดละ
อืม
แต่หลักจริงๆนะ
ฮะ
ถ้าคนสมัยนี้ ถ้าสมัยโบราณเนี่ยโอเคอยู่เชื่ออยู่ว่าคนเราเนี่ยแข็งแรง แต่
อืม
ครับก็เลยคิดว่า คุยกับเขาว่าเราก็ต้องปูพื้นฐานไว้ละ
อืม
ครับอย่างน้อยเราเกษียณมาเราก็ได้อยู่
ครับ
ได้ทำเล็กๆน้อยๆไปแล้ว ผลผลิตมันก็สูงไปแล้ว
อืม
แต่ของเราจะเน้นแบบ เออลำบากวันนี้สบายไปข้างหน้า
อืม
ทำไงให้สบายไปข้างหน้า
ครับ
ครับ
อือหือไม่ต้องมาทำ
งั้นไอ้สวนที่กันทลมนี่ก็คือเริ่มสบายแล้วใช่ไหม
โอ
อันนั้น
้
เลยมาขยายพื้นที่เพิ่ม
ปล่อยแล้วครับ ใช่ครับอันนั้นปล่อยแล้วเพียงแค่ว่าดูแลเขาในเรื่องความสะอาดทั่วไปดูแลตัดหญ้าตัดแต่งอะไรเข้าไป
อ๋อ เดี๋ยววันหลังต้องนัดไปอัปเดตกันหน่อยนะ
ได้ครับได้
สวนที่กันทลม
กันทลม
เป็นไม้ป่าเป็นหลักไง
อันนั้นไม้ป่าหลักเลย
ไม่ต้องดูแลเยอะใช่
อ่า
ครับ
ใช่
เดี๋ยวไปดูสวนเพิ่งได้มาเดือนเศษ
สวน <laughs>
หนึ่งงานกับอีก40ตารางวานะครับ
ครับ
อันนี้ความฝันตั้งใจอะไรยังไงฮะที่คุกกี้เล่าให้ฟังหน่อยครับ
นี่จริงๆแล้วก็คือ ตรงนี้เนี่ยหลักๆก็คือแค่ไม้ผล กับสิ่งที่เราปลูกกิน ครับ
อ๋อ
แรงบันดาลใจคือตรงนี้ก็คือทางคุณหมอเอเนี่ยแหละเพิ่นว่าเราน่าจะมีของไส้ไก่
มีน้ำอยาก
อ๋อ
มีน้ำอย่าให้
มีน้ำแต่มันไม่อุ้ม
ครับ
พื้นที่เนี่ยมัน
น้ำอะค่ะ
อ๋อ
มีน้ำกระจายพื้นที่
มันไม่อุ้มน้ำ
ครับทีนี้ก็เอาแหน นะครับแหนแดงนะจริงๆแล้วถ้าเราขุดแล้วเรา
แหนแดง
ไม่ใส่ผ้าดำเนี่ยนะว่าพื้นที่ตรงนี้มันจะสูง
อืม
น้ำก็คงไม่อยู่ครับก็เลยตัดสินใจกันว่าเอาผ้าดำมาปู
อ๋อ ผ้าดำนี่คือเขามีไซส์ตามที่เราต้องการหรือว่าต้องโทรสั่งอะไรอย่างงี้
ไม่ครับเป็น
ไม่มีขายทั่วไปเลย
มีขายทั่วไปครับเสร็จแล้วเรามาพับ
อย่างนี้ก็ต้องใช้กว้างประมาณ
จริงๆมันมีกว้าง2 เมตรน่าจะ2 เมตรนะ
อันนี้กว้าง2 เมตร
แต่นี้เราพับครึ่งใส่เลยไม่ได้ตัด
พับครึ่ง
อ๋อ
แต่ถ้าบางคนจะตัดก็ได้นะเพราะ
ครับ ครับ
ครับ
หนาหนาพอสมควรอยู่เลย
ของไส้ไก่นี่ขุดด้วยจอบ
ขุดเองเลยด้วยนะ
ขุด เองครับก็ลง้มือกันเองเลย
โอ
สองคนสองคนขุดวันแรกได้ครึ่งหนึ่งของ
<laughs>
อ่า
คลองเนี่ยวันที่สองมีเพื่อนมาช่วยมีน้องๆมาช่วย
อ๋อ
น้องมาช่วยกันเลย
ขุดเสร็จภายใน วันหนึ่งกับอีกแค่2 ชั่วโมงเรียบร้อย
2 ชั่วโมงครับ
อืม ลึกไหมฮะ
ประมาณหัวเข่าครับประมาณนี่แหละประมาณ 50
เอาก็ใช้ได้ แล้วทีนี้พอขุดปุ๊บเราก็ดินมาปั้นข้าง
ครับผมใส่ผ้ายางแล้วก็เอาดินทับ
ๆอ๋อ
ครับทับไปเลย
เนี่ยแพะเนี่ยปลูกคุณนายตื่นสายคือกะจะให้เขาคลุมดินเพื่อให้มัน
นะ
อ๋อ
ชื้น
ฮะ
ผ้าก็จะได้ไม่กรอบประมาณนี้ค่ะ
ครับ นอกนั้นก็จะเป็นไม้ผลลงไม้ผลนะครับ
อืม ครับ
และส่วนเสริมก็พวกถั่วดิน
อ๋อ
พวกถั่วต่างๆอันนี้คืออาหารนะ
ครับ
ข้างหน้าเรา ในบ่อนี้เราก็ปล่อยพวกปลาดุกปลาสลิด ปลานิล <laughs> ตอนนี้ปล่อยไปน่าจะ100
อืม
กว่าตัว
ปล่อยเล่นๆขำๆ
ไปครับ
แหนแดงนี่ก็ดีเนาะ
ชอบเป็นตัวที่ชอบมากมันอเนกประสงค์มากเลยค่ะ
ครับ
ครับผม อืม
ให้ไก่ให้ปลากินพืช
และตรงไหนที่บอกว่าจะขุดคลองอีกพาพี่เราดูหน่อย
อ๋อ
ฝั่งนี้ครับตอนนี้ก็วางแปลนไว้แบบ
ก่อนจะขุดพี่ยังไงต้องขีดเส้นไว้ก่อนบอก
ใช่ครับคือวางแบบขุดแบบไว้ก่อนไปให้เป็นเรียงรอยไปเลย
อ๋อ
คืออยู่ที่เราจะออกแบบว่าเอาพื้นที่จะให้น้ำมันวิ่งไปทางไหน
อ๋อ
ครับก็ออกแบบมา
ครับนี่ก็ขุดแล้วเนาะเริ่ม
อะไรนี่ อันนี้ครับ
แต่งละเริ่มเขาเรียกว่า
วางแบบร่างแบบครับ
วางแบบ
ร่างแบบ
แล้วก็จะมีหลุมขนมครกเป็นจุดๆอ๋อ
ใช่ครับก็ตรงนี้ก็จะลึกลง
ครับผม
มุมนี้ก็จะลึกแล้วก็ตื้น นะเลียนแบบธรรมชาติ
อ่า
<laughs> เพื่อให้น้ำได้กระจายนะครับ
อืม
เพราะอนาคตข้างหน้าก็คือจะได้สร้าง กระท่อมโมเดลเลยแหละ <laughs> กระท่อมเป็นกระท่อม
ครับ
เอาไว้พักผ่อน นะครับรับ ญาติรับพี่น้องไป
อืม
นะมาเยี่ยมพักผ่อนครับ
พักผ่อนตากอากาศ
ครับผม
<laughs>
ก็ผมว่าพื้นที่ขนาดนี้ถ้าเราทำจริงๆหรือขยันจริงๆมีเวลาจริงๆอ่ะ อยู่ได้สบาย นะคนเราไม่ต้องไปดิ้นรนอะไรมาก มีกินมีอยู่มีที่อยู่อาศัย
ครับ
มีพี่น้องมิตรดีก็ จบแล้วเงินทองก็แค่ส่วนเติมเข้ามาว่าเราจะต้องเอาไปทำอะไรบ้างลงทุนอะไรบ้างใช่ไหมครับ
ได้หมด ครับ แต่ต้องบริหารเวลาเรื่องสะหลายสวนเนี่ยเนาะ
ใช่ครับ
เก่งมากเลย
บริ
ก็ห้าที่อะนะ
ห้าที่ครับ
ห้าที่ถูก
โอ้
แต่ก็ถือว่าไม่เหนื่อยนะครับถ้าเราแบ่งเวลาได้เนี่ยมันคือความสุขอะบางทีทำไปลืมไปเลย ว่าเรา
อ่า
อย่างอยู่ที่บ้านสวนที่บ้านเนี่ยพวกผมก็จะตื่นตี 4:30 แล้วก็จัดการทุกวันครับมันเป็นกิจวัตรทุกวัน
โอ้ ที่บ้านหนองครกก็ หนึ่งงะหนึ่งไร่
เกือบ
ไม่ถึงครับ3 งานครึ่ง 3งานครึ่ง
3 งานครึ่ง
งานครึ่งก็เกือบสี่เกือบ
ครับ
เกือบ
หนึ่ง
เกือบไร่
ไร่
เกือบไร่
ใช่ครับเกือบไร่หนึ่ง
แต่มีสวนป่านะคะที่หนองคก <laughs> เป็นคนชอบป่า
สวนป่างานหนึ่งข้างหลัง
อยู่ในเมืองเลย
แล้วก็เย็น
ไม่ในเมืองครับชันห่างออกจากเมืองประมาณ5
ชาน ชานเมือง
กิโล
ครับ
อยู่ก็ถือว่าอยู่ในเขตเทศบาลนั่นแหละครับเทศบาลเรา
อืม แสดงว่ารักวิถีชีวิตแบบนี้เป็นชีวิตจิตใจเพราะที่บ้านก็ทำ
ใช่ครับใช่
โอ้
ก็คือมันเหมือนกันตกผลึกแล้วล่ะ <laughs> ตอนแรกก็ยังขัดอยู่ว่าทำไปทำไมอ่ะ
อืม
เหนื่อยก็เหนื่อยนะช่วงแรก
อืม
คือ
ทำแล้วมันมีผักกินไม่ต้องซื้อแล้วก็กิน
ครับ
ครับ
สบายใจ
ครับ
ค่ะ
ก็เป็นแหล่งเพาะ
แล้วดูคลิปหลายๆที่นี่มันได้ประโยชน์อะไรยังไงบ้างฮะ
มันเหมือนมารวมกันเป็นความคิดเวลาจะทำอะไรสักอย่างมันก็จะมีแบบข้อมูลที่เราเก็บมาค่ะ
ใช่
อืม
แล้วก็เอามาใช้ว่าเราสำหรับตัวเราเนี่ยตรงไหนมันเหมาะ
มาปรับใช้น่ะพูดง่ายๆว่าเรามาปรับใช้ดูของหลายท่านนะ
อะไรเงี้ย
อืม
คนนี้คนนี้มาเราก็มาดูบริบทเราว่าพอที่จะดึงของใครเอามาใช้บ้าง
อ๋อ
เป็นแนวทางเนี่ยลักษณะนี้
ได้ไปอบรมที่ไหนไหมฮะ
ไม่มีเลยครับมีแต่อบรมในมือนี่แหละใน YouTube นี่แหละ
มือถือ โอ้
<laughs> เราดูเป็นหลักเนาะเราเรียนรู้จากตรงนี้เป็นหลักเลย
อืม ดูผ่านสื่อได้
ใช่ครับใช่ของพวกอาจารย์โจรพวก หลายๆท่านที่ทางวังน้ำเขียวอะไรเราก็
ครับ
ดู ตลอดมาครับ
อ่า
เรียนรู้
ครับผม
<laughs> ก็เริ่มปรับมาใช้ <laughs> ครับ
ใช้จนได้ เอามีสะพานน้อยด้วยนะฮะเนี่ย
ก็ตอนนี้คือสร้
อ่า
ศิลปะ
างศิลปะความสวยงามคือเราพยายามปรับ
ครับผม
ให้มันดูดีแทนที่จะว่าเป็นคลอง
อืม
แล้วก็อ่ะเหมือนกับ
เอ๊ะเดี๋ยวนี่มันแค่เริ่มต้นเดือนเดียวเนาะ
ครับผม
ถ้าผ่านไปสัก
ปีหนึ่ง
4 เดือน5 เดือนต้นไม้เขียวขึ้นโอ้
ก็ ทั้งกล้วยทั้งอะไรก็โอเคใช่ครับ
ผมว่าเป็นน่าดูนะฮะเนี่ย
ก็
อันนี้ก็ถือว่าใครดูเป็นแนวนะฮะพื้นที่คุณไม่เก็บน้ำ คุณอยากจะได้ลักษณะอย่างนี้ผ้าใบก็เป็น
ครับ
เนาะ
เป็น
ครับ
ตอบโจทย์
แนวทาง
ใช่ครับใช่
อืม
ก็
ถ้าอยากให้มันชุ่มชื้นเราก็ไม่ต้องทำสูงอ่ะ
ครับ
ให้น้ำมันล้นออกไปหน่อยก็ได้
ก็ได้
อ๋อ
เหมือนทางนั้นน้ำมันล้นออกไป
ครับ ใช่
และน้ำที่มาเติมพวกคลองนี่เราก็เอามาจากไหนอะ
เป็นน้ำบาดาล
เอาน้ำบาดาล
น้ำบาดาลครับ
บาดาลน้ำตื้นอ่ะ
น้ำ
อืม
เขาเรียกอะไรบาดาลน้ำตื้น
ต่อมาจากของน้องนะ
ใช่ครับใช่
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ใช้ด้วยกัน
เพราะแผนต่อไปมันมีโซล่าอยู่แผงหนึ่งที่บ้าน
โซล่าต่อไปนี่คิดไว้คือถ้าขุดครบวงจรแล้วมันมีโซล่าที่บ้านเหลือชุดหนึ่ง
อืม
แผงเดียว
ครับ
ก็เลยผมว่าจะได้ใส่กับบ่อบาดาลน้องแล้วก็ดูดมาให้เป็นน้ำเลี้ยงตลอด
ให้มันมีตลอดเนาะ
ใช่ครับใช่
อยู่ในแปลงนี้ไป
ครับ ก็สามารถ ใครที่จะดูก็
นะพี่พาเดินข้ามสะพานหน่อยนะ
ปรับใช้ได้ นะครับ
<chuckles>
มีสะพานแล้วพี่เอเชิญ
<laughs> เป็นสะพาน
สะพานแพง
เออสะพานปีกไม้พยุง
โอ้ ไม้ไม่ธรรมดา <laughs> เป็นไม้เลอค่าเลย
ไม้พยุง จากเมื่อก่อนวิถีชีวิตอาจจะเคยเข้าห้างไปเดิน
<laughs> ครับ
อะไรต่างๆในตอนนี้ก็มาสวนอย่างเดียว
มาสวนอย่างเดียวครับก็คือไม่คือตัดตรงนั้นเลย บอกอย่างนี้เลยเนาะเราตัดในจุดตรงนั้นออกเลย
อืมไม่ จำไม่ได้แล้วไปครั้งสุดท้าย
แล้วบางที ในอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเราแทบจะไม่ได้ใช้เงินอะไร อย่างหาอยู่หากินก็อ้อมบ้านเต็มครับ
ครับ
เพราะข้าวเราก็ทำเองแล้วก็ผลิตเองได้
ฮะ
ครับ ก็ประมาณนั้น
มันก็สุดๆแล้วเนาะชีวิตคนมันก็มาแค่นี้แหละเนาะ
ก็ แค่นี้ครับ
ทำอยู่ทำกินเนาะ
นั่นแหละใช่ครับ
เออ
เพราะว่าทางครอบครัวเราก็ ทานอาหารแค่มื้อเดียว มื้อเที่ยง
อ๋อ ครับ
<laughs> ก็จบ
เอาไม่ได้กินสามมื้อเหมือนชาวบ้านตกทั่วไป
ไม่ครับไม่ตอนเช้าก็คือแล้วก็ตอนเช้าอาหารเล็กๆน้อยๆเราเนาะ
อืมมื้อหลักก็คือมื้อกลางวันเลย
อาจจะเป็น มื้อหนักก็คือกลางวันเลย
อ๋อเย็นก็เบาๆ
ตอนเย็นก็อาจจะมีน้ำพวกน้ำผลไม้อะไรประมาณนี้ครับ
ผลไม้บ้าง
เอาอย่างนี้ก็ทำกับข้าวครั้งเดียว
ถูกอุ๊ย
วันละครั้ง
ถูกครับ วันละครั้งวันละครั้ง
ใช่ ประหยัดเวลามาก <laughs>
วันละครั้งนี่ก็แค่เสาร์อาทิตย์นะครับ
อืม
อ่าฮะ
เพราะเวลาไปทำงานจันทร์ถึงศุกร์เราก็ทานที่ทำงาน
อืม
นั้นเราประหยัดเวลาตรงนี้มากตอนเย็นมาแทนที่จะมาเตรียมกับข้าวอะไรมาถึงปั๊บเราก็เปลี่ยนชุดเข้าสวนทำงาน
อืม
ก็ ไม่
เอาอย่างนี้แม่บ้านชอบเลย
เวลา
ชอบชอบมากเลย
<laughs> เขาชอบมาก
ตอนที่เปลี่ยนใหม่ๆน่ะ
<laughs>
<laughs>
โหยเวลาที่เราทำกับข้าวเตรียมอาหารทำกับข้าวล้างจานเสียเวลาอุ้ยไม่ต่ำกว่า2 ชั่วโมงนะ
ใช่
อืม
อ่าฮะ
คือเราเห็น
ต้องเก็บต้องอะไรอีก
จุดตรงนั้นด้วยครับก็เลยว่าโอ้เขาเสียเวลาเยอะ
อืม
แล้วก็สงสารเขาอยู่กับครัวเนาะ แทนที่จะเวลามาอยู่ทำงานทำอะไรรอบบ้านรอบอะไรเรา
แต่สิ่งที่เห็นนะคือร่างกายแข็งแรงสุขภาพดีขึ้นเยอะเลย
อ๋อ
ครับ
กินน้อย
กินน้อย
ลง
กินน้อยทำงาน
ทำงานเยอะ
อ๋อถ้าหิวเราก็อาจจะไปกินน้ำผลไม้บ้าง
ร่างกาย
เออ
ก็ใช่
ผล
ผลไม้
ครับ
ไม้
บ้างผลไม้ในสวนเรานี่แหละ
อืม
น้ำ
กล้วย
คือคำว่ามื้อเดียวเนี่ยไม่ใช่ว่ากินเหมือนพระเนาะ
เปล่า ไม่ครับไม่
ก็คือฉันแล้วก็ไม่ขบอีกเลยกินแต่น้ำอะไรอย่างนี้
อ๋อไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ถึงขนาดนั้น
ไม่ใช่ครับ ครับ
อืม
อืม
ก็มีผลไม้มีอะไรบางที่ก็ขนมปังขนมอะไรก็แล้วแต่
ครับ
แล้วก็กินน้ำไปก็
อืม
<laughs> ก็สบายครับสบายสุขภาพดีครับ
ดีดีสุขภาพดีค่ะ เบาตัวอืม
อืมก็เห็นว่าวางแผนว่าจะมี early มี เกษียณก่อนกันแล้ว
ก็มีอยู่ในความคิดอยู่นะคะน่าจะไม่ถึงเกษียณหรอก
อยู่ครับ ไม่ถึง
น่าจะไม่ถึงครบ
ไม่รอ60
<laughs>
น่าจะ
ไม่ ถ้า 60ไม่รู้ว่าจะอยู่ถึงไหม60
อืม
<laughs> ถึงสิ
<laughs> ก็
ถึง
ครับก็
ถึงถึง
ในใจ วางแผนไว้ก็คือ อายุราชการครบ25 ปีก็ออกแล้ว
ครับ
ก็
อืม
เรามาหาสิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เรา มีความสุขดีกว่า
ครับ
อยู่ตรงนั้นมันเครียดทุกวันนี้ ในส่วนราชการมันเครียดมันหลายสิ่งหลายอย่างที่มาบีบให้เรา
ครับ
บีบเรา
ยิ่งพยาบาลยิ่งเครียด
นั้น
เครียด
ช่
เครียดอยู่
ช่วงนี้พยาบาล
วงนี้เสี่ยงมาก
เครียดอยู่ค่ะ
ครับ
<laughs> ทั้งเครียดทั้งเสี่ยง
ใช่
เอาหมอ
<laughs> ก็เลย
คุกกี้มีอะไรจะฝากกำลังใจให้กับพี่น้องที่จะเดินทางสายนี้ไหมฮะ
ก็ ถ้าทุกคนคิดนะครับคิดที่จะเริ่มต้นแบบลักษณะนี้หรือ ไงก็ได้นะครับยังไงก็ได้ เริ่มต้นก็คือ สิ่งสำคัญคือใจต้องมาก่อน นะความตั้งใจต้องมาก่อน
ครับ
นะกล้าที่จะทำกล้าที่จะ ยอมเสียสละกล้าที่จะเหนื่อย เนี่ย นะครับมันถึงจะ สู้ขึ้นมาได้
ครับ
ก็ ให้กำลังใจนะครับทุกคนที่กำลังจะเริ่มต้น นะครับให้กำลังใจแล้วก็ไปด้วยกัน
ครับ
นะครับสร้าง ทุกสิ่งทุกอย่างสร้างอาหารสร้างความยั่งยืนของชีวิต วิถีทางนี้คือเดินมาถูกแล้วอย่างที่พ่อหลวงร.9ท่าน ให้ไว้นั่นถูกต้องเลยนะครับยิ่งยุคตอนนี้เนี่ย นะครับคนเราอายุสั้นลงนะอายุสั้นลงเพราะอะไรเพราะเจอสภาพภาวะต่างๆความเครียด เรื่องอาหารต่างๆที่มันไม่สมบูรณ์กับร่างกายทานอาหารที่เป็นอาหารปรุงแต่งมากเกินไป นะคนเราเห็นไหมครับทุกวันนี้ อายุน้อยๆก็เป็นพวกโรคเบาหวานโรคมะเร็ง มันเยอะนะครับฉะนั้นก็ให้กำลังใจกับทุกท่านที่กำลังจะคิด ก้าวสู่ตามแนวพ่อหลวงเรานะครับผมว่าเดินมาถูกทางแล้ว แล้วก็ท่านให้แนวทางที่ถูกต้องแล้ว นะครับครับ
ครับผม ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับครับ
สองท่านเลย
สองมือเราจะก่อหัวใจเราจะเกี่ยวประสานกลมเกลียวศาสตร์พระราชา แผ่นดินทองพืชผลนานากสิกรรมรักฟ้ารักดิน เพื่อฟ้าดินอันสดใส เพื่อฟ้าดินไร้พิษปลอดภัยเพื่อฟ้าดินของลูกหลานไทยเพื่อฟ้าดิน ของคนไทย